สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คนราศีมีนจะได้อานิสงส์เป็นอย่างมากเลยนะคะ จากการที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีเข้ามาอยู่ในภพปุตตะของคุณมารับตำแหน่งใหญ่เป็นมหาอุด และจะอยู่ที่นี่ประมาณ สาม เดือนด้วยกันจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเลยนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะเหมาะเลยนะคะ มีอะไรที่อยากจะทำ มีอะไรที่อยากจะริเริ่ม อยากจะเริ่มงานใหม่ โครงการใหม่ มีไอเดียอะไรที่อยากจะทำมานานละ แต่ยังไม่ได้สบโอกาสสักที ช่วงนี้ล่ะค่ะ ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย เหมาะมากเลยจริงๆ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาในภพปุตตะ ภพที่ว่าด้วยเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ โครงการใหม่ สังคมใหม่ แล้วก็หมายถึงเรื่องของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เขามีพลังมากพอละที่จะมาช่วยเหลือ ที่จะมาสนับสนุนคุณได้ ที่จะมาให้ความเกื้อหนุนคุณได้ ผู้ใหญ่ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆเลยของคุณ หรือเป็นองค์กรของคุณก็ได้นะคะ เป็นผู้ใหญ่เจ้านายโดยตรงของคุณก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่คุณไปคุยเอาไว้ จะเป็นเรื่องขององค์กร สถาบัน สถาบันการเงิน เป็นเรื่องของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่คุณไปเจรจาธุรกิจด้วย ที่ก่อนหน้านี้เขายังไม่มี power มากพอ ยังไม่สามารถที่จะตอบรับข้อเสนอของคุณได้ ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป หลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาประจำตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ย มันหมายความว่าผู้ใหญ่ตามพื้นดวงชะตาของคุณ เขามีกำลังแล้ว เขาสามารถที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนในโปรเจกต์ต่างๆของคุณได้แล้วนะคะ ไม่ว่าโปรเจกต์นั้นจะเป็นเรื่องของงานใหม่ โครงการใหม่ เป็นเรื่องของการเรียนการศึกษา เป็นเรื่องของธุรกิจ การค้าการขาย การทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆ มันก็จะมีเกณฑ์ดี ทุกอย่างมันจะเรียกว่าเหมือนกับพลิกไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอกาสใหม่ๆมันจะเข้ามา มันจะมีโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้นเข้ามา เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะเนี่ย เข้ามาในจังหวะเดียวกับที่ดาวมฤตยูกับดาวเกต มากุมกันอยู่ในภพสัจชะ ภพที่ว่าด้วยเรื่องของสังคม มาส่งผลดีในเรื่องของการงานของคุณด้วยเหมือนกันนะคะ จะมาให้โชคให้ลาภ เป็นลาภลอยแบบฟลุกๆ มีโอกาสที่ได้งาน อยู่ๆก็ได้งานเข้ามาอย่างกระทันหัน ไปติดต่อการงานพูดคุย ไปต่อรองเอาไว้เยอะแยะมากมาย แล้วมันยังเงียบๆ มันยังไม่มีจังหวะเหมาะๆสักที ยังไม่มีจังหวะ ยังไม่มีคนตอบรับสักที หรือตอบรับแล้ว แต่ก็ยังมีการชะลอตัว มีการพักโครงการไป ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ข้อเสนอต่างๆที่คุณไปเสนอไว้ มันก็จะได้รับการตอบรับแล้วนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามา มีโอกาสที่จะคุยกันได้จบง่ายดายมากขึ้น มีโอกาสที่จะตกลงเงื่อนไข เจรจาข้อสัญญา ทำสัญญากันได้ง่ายดายมากขึ้น มีโอกาสได้สัญญามาแบบฟลุกๆ มีโอกาสที่จะได้งาน สเต็ปสอง สเต็ปสาม ตามมาด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสได้ลาภลอยในเรื่องของการงานเข้ามา แล้วก็เป็นการงานที่อาจจะมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่จะต้องดูจังหวะเวลา ดูสถานการณ์รอบด้านด้วยนะคะ เนื่องจากดาวมฤตยูเป็นดาวของความเปลี่ยนแปลง เป็นดาวของความกระทันหัน ยิ่งได้ดาวเกตเข้ามาเป็นตัวเสริมทัพ เสริมพลังในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงด้วยเนี่ย เรื่องของการงานต่างๆ มีผลดีมากขึ้นก็จริง แต่ยังต้องคอยดูทิศทางลมอยู่ด้วยนะคะ เป็นลักษณะของการงานที่ยังมีความผันผวนอยู่นะคะ ซึ่งความผันผวนเนี้ยมันมาจากข้างนอก มันมาจากนอกตัวคุณ ไม่ได้มาจากตัวคุณเลย มันเป็นเรื่องของสถานการณ์รอบด้าน ภาพใหญ่ภาพรวมของเศรษฐกิจของการงานของประเทศ ที่มันจะเข้ามากระทบในเรื่องของการงานของคุณ ซึ่งตรงจุดนี้มันมีสองแง่ มันมีทั้งแง่ดี แล้วก็แง่ที่ต้องใส่ใจ ต้องระมัดระวัง มันจะมีทั้งแง่ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะจับจังหวะเหมาะๆ แล้วทำเงินทำกำไรจากตรงจุดนี้ได้ สร้างผลประโยชน์ สร้างเม็ดเงิน เป็นกอบเป็นกำจากตรงจุดนี้ได้นะคะ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็ต้องคอยจับจังหวะให้ดีด้วย ดูสถานการณ์ให้ดีด้วย ดูทิศทางลม ต้องคอยใส่ใจสถานการณ์ทุกอย่าง ระมัดระวังรอบคอบในทุกการทำงาน ในทุกการตัดสินใจด้วย เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆ มันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ ภายในแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งได้ด้วยเหมือนกัน แต่มันจะมีจุดดีคือมันมีโอกาสให้คุณตักตวงนะคะ ซึ่งถ้าคุณตั้งสติอยู่เสมอ คอยจับจังหวะให้ดี เวลาที่โอกาสเปลี่ยน มันจะมีจังหวะเหมาะๆให้คุณทำกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามาด้วยเหมือนกัน ซึ่งตรงจุดนี้มันคือข้อดีของเดือนตุลาคมสำหรับคนลัคนาราศีมีนเลยนะคะ มันจะทำให้คุณมีโชคลาภเด็ดๆเข้ามา มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามา หรือมีเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรที่มันอาจจะเป็นชั่วครั้งชั่วคราว เป็นงานพิเศษ เป็นเงินพิเศษ หรือเป็นโอกาสในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรที่มันทำให้คุณเนี่ยได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ คุยงานแล้วได้งานใหญ่โครงการใหญ่ หรือคุยกับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญารายใหญ่ แล้วปิดจ็อบได้ เจรจากันจบ จะมีโชคลาภในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมโชคลาภของคุณในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันก็มาจากการที่ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะในจังหวะเดียวกับที่พระอาทิตย์ส่องแสงเล็งลัคนาอยู่นะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของความก้าวหน้า เป็นดาวของชื่อเสียงยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ เป็นดาวของผู้ใหญ่เจ้านายด้วย จังหวะที่ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะของคุณ เป็นจังหวะเดียวกับที่พระอาทิตย์มาให้โชค อยู่ในภพปัตตนิ มันหมายความว่าจะมีผู้ใหญ่เจ้านายมาส่งเสริม มาสนับสนุน มาเป็น backup ให้กับคุณนะคะ เป็นเรื่องของงานหรือโครงการเนี่ย ถ้าคุณมีไอเดียอะไรไปเสนอผู้ใหญ่ มันมีโอกาสที่จะผ่านง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ อาจจะต้องมีการปรับเงื่อนไข ปรับข้อตกลงบางอย่าง หรือปรับในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเงื่อนไขเงื่อนระยะเวลาในการทำงานบ้าง บางครั้งบางคราวบางอย่างนะคะ แต่มันก็จะได้ทำแล้วมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในช่วงปลายปีนี้ แต่ถ้าท่านใดยังไม่มีไอเดียอะไรเลยมันก็เป็นช่วงจังหวะเหมือนกันที่มันจะมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เจ้านายที่จะเจาะจงเข้ามาให้คุณทำงานด้านนี้โดยตรงมีงานมีโครงการที่เขาต้องการที่จะริเริ่มต้องการที่จะลงมือทำ แล้วมอบความไว้วางใจให้คุณให้คุณไปดำเนินงานในงานหรือโครงการนั้นๆในโปรเจกต์นั้นๆที่เขาตั้งใจจะทำที่เขาตั้งใจจะผลักดันมันก็จะมีลักษณะแบบนั้นเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องของงานหรือโครงการที่ไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มด้วยตัวคุณเองก็ดีหรือเป็นงานหรือโครงการที่ริเริ่มด้วยผู้ใหญ่เจ้านายหรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่าคุณก็ดีคุณจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมสามารถที่จะผลักดันการงานได้อย่างสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดีมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเป็นอย่างดีด้วยนะคะ เพียงแต่ในด้านของการงานหรือโครงการต่างๆที่จะได้รับเข้ามาอยู่ในมือหรือมีการริเริ่มผลักดันอยู่ในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ใส่ใจดูแลสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงที่ยังคงจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้การดำเนินงานเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าที่ควรอยากจะริเริ่มอยากจะลงมือทำอยากจะทำนู่นทำนี่ไอเดียมาเต็มเลยเพราะว่าดาวพฤหัสมารับตำแหน่งใหญ่แล้วแล้วมาอยู่ในภพปุตตะเป็นภพของความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะไอเดียมันจะบรรเจิดมากในช่วงนี้จะมีไอเดียเต็มไปหมดแล้วไอเดียหลายๆอย่างมันก็สามารถที่จะเอามาผลักดันเอามาต่อยอดเอามาใช้ได้จริงในช่วงนี้ แต่ด้วยความที่ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยดาวอังคารดาวของความขยันดาวของการเดินหน้าทำตามสิ่งที่มุ่งหวังนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยไปโคจรอยู่ในภพมรณะเกือบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะมันก็จะทำให้หลายอย่างมันยังมีความติดขัดอยู่ต้องรอคอยโอกาสบ้างเวลาที่จะทำอะไรก็ให้เริ่มตามสถานการณ์ไปก่อนนะคะทำอะไรด้วยความพอเหมาะพอดีกับสถานการณ์ ทำอะไรด้วยความที่เดินทางสายกลางไว้ก่อนจะลงทุนก็ลงทุนแค่พอเหมาะพอดีกับสถานการณ์แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆโตไปทีละก้าวทีละสเต็ปปรับตัวไปตามสถานการณ์ด้วยมันจะมีเกณฑ์ดีมากกว่านะคะเรื่องของการงานในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนจนเกินไปเป็นช่วงที่อะไรหลายๆอย่างมันจะยังไม่เดินหน้าได้เร็วเท่ากับที่คุณต้องการมันมีการเริ่มต้นมีการคุยกันแต่ในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของการปฏิบัติงานจำเป็นที่จะต้องค่อยๆทดลองไปเรื่อยๆหรือจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าไปทีละก้าวทีละสเต็ปเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนจนเกิดสถานการณ์นะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่จะมีพระอาทิตย์โคจรเข้าไปกุมอยู่กับดาวอังคารในภพมรณะตรงจุดนี้ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่ง พระอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันเวลาที่เขามาเจอกันมันจะให้ผลที่ค่อนข้างที่จะมีความดุดันเด็ดขาดมากนะคะมันจะมีเรื่องของความเด็ดขาดในเรื่องของการตัดสินใจที่อยากจะมุ่งไปข้างหน้า เพิ่มความใจร้อนในเรื่องของผลงานผลสำเร็จมากขึ้น ซึ่งถ้ามันไปอยู่ในภพสุภะหรือมันไปอยู่ในภพอื่น อันนี้มีผลดีมากนะคะ มันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยมุ่งมั่นกับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำอยู่ แล้วก็เอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ด้วยความที่สำหรับคนราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์กับดาวอังคารเข้าไปกุมกันอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นการที่จะทำอะไรโดยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ทำอะไรด้วยความที่ใช้อารมณ์นำไปก่อน ใช้ความใจร้อนนำไปก่อน อันนี้มันจะมีผลทำให้เราพลาดได้ง่ายนะคะ มันจะมีผลทำให้เราเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ไป เร่งมือในจังหวะที่ยังไม่ควรจะเร่งมือ หรือไปชะลอตัวในจังหวะที่เรายังมองเห็นโอกาสอยู่ มันก็จะมีการตัดสินใจที่ไม่ถูกกับเงื่อนไขเวลาแบบนั้นเข้ามาได้ง่ายนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็เลยขอให้เน้นหนักไปที่ดาวพฤหัสที่มาส่งผลดีในช่วงนี้เป็นหลัก ซึ่งดาวพฤหัสหมายถึงอะไร ดาวพฤหัสหมายถึงเรื่องของปัญญาความรู้ หมายถึงเรื่องของสติ หมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆ ดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยให้ไปใช้คุณสมบัติเด่นๆของดาวพฤหัสให้มากที่สุด เวลาที่จะเริ่มงานหรือโครงการอะไร วางแผนให้มันมีทิศทางที่แน่นอนซะก่อน ให้มันมีลักษณะที่เป็นไกด์ไลน์ที่เห็นได้ชัดเจนซะก่อนนะคะ หรือในเรื่องของงานหรือโครงการต่างๆ หาองค์ความรู้เพิ่มเติม หาข้อมูลศึกษาข้อมูลให้เยอะๆ หาที่ปรึกษาดีๆสักคนก็ได้ ใช้องค์ความรู้ที่มันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานหรือในโครงการของณปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใหม่ถอดด้ามก็ได้ จะเป็นองค์ความรู้ของคนที่เขาสำเร็จมาก่อนในตลาดอื่นๆ ในประเทศอื่น ในสถานการณ์อื่น แล้วมันนำมาปรับใช้กับสถานการณ์ในปัจจุบันของเราได้ ตรงนี้ก็นำมาต่อยอดการงานในปัจจุบันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องของงานหรือโครงการในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีลักษณะของการที่ปรับในเรื่องของงานปัจจุบันของคุณด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของการที่จะผลักดันงานใหม่โครงการใหม่ที่มีไอเดียอยู่ ถ้าเป็นงานใหม่โครงการใหม่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของงานที่คุณคิดไว้ในใจนานมากแล้ว แล้วอยากจะทำแต่มันยังไม่สบโอกาส มันจะมีลักษณะแบบนั้นอยู่ มันจะได้เริ่มงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ หรือตรงกับสิ่งที่คุณอยากจะทำมาเนิ่นนาน แต่ยังไม่ได้ทำ มันจะมีโอกาสเริ่มในสิ่งนั้นๆอยู่ จะเป็นเรื่องของความสนใจที่มีมาเนิ่นนานแล้ว เป็นความรู้ความสามารถที่พับเก็บเข้ากรุไปนานแล้วก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถที่คุณใช้ในการทำงานอดิเรก ช่วงนี้ก็สามารถที่จะเอามาต่อยอด เอามาสร้างเงินสร้างกำไรได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่จุดหลักของเดือนตุลาคมเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ทำแล้วหาตลาดให้เจอนะคะ มองหาตลาดที่มันเหมาะสมกับงานหรือโครงการที่คุณกำลังทำอยู่ หรือที่คุณกำลังผลักดันอยู่ แล้วเดี๋ยวมันจะมีช่องทางมีลู่ทางที่จะทำให้โตต่อเนื่องได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานหรือโครงการต่างๆเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมก็อย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนก้อนใหญ่นะคะเพราะว่าดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินของคุณเดือนตุลาคมเนี่ยไปรับตำแหน่งประอยู่ในภพมรณะเกือบจะตลอดทั้งเดือนมันจะไม่ค่อยส่งเสริมกับการลงทุนอะไรที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเหมาะกับการลงทุนอะไรที่มันเป็นระยะสั้นชั่วครั้งชั่วคราวหรือเป็นเรื่องของงานหรือโครงการที่ลงทุนเฉพาะหน้าก่อนดูทิศทางลมก่อนพอมันได้ผลดีแล้วเราค่อยใส่ลงไปเรื่อยๆเป็นสเต็ปต่อยอดไปเรื่อยๆการงานมันจะมีทิศทางที่ดีกว่าชัดเจนกว่าแล้วก็สามารถที่จะช่วยลดโอกาสในเรื่องของความผิดพลาดแล้วก็ลดโอกาสในเรื่องของปัญหาการเงินที่มันอาจจะมีเข้ามาวุ่นวายแล้วอาจจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวเป็นปัญหาเรื้อรังที่คุณต้องไปตามแก้ จะช่วยลดโอกาสตรงนั้นได้มากเลยทีเดียว และในอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ใส่ใจในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็มาจากการที่ดาวเสาร์กับราหูยังคงกุมกันอยู่ในภพวินาศหลบอยู่หลังลัคนาของคุณนะคะเขาจะมีสองแง่มีทั้งแง่ดีและก็แง่ที่จะต้องให้ความใส่ใจดูแลด้วยหนึ่งเลยคือในเรื่องของการงานต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา เรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนมีการติดต่อกันกับคนที่อยู่ทางไกลเป็นเรื่องของการคุยงานออนไลน์กับคนต่างชาติต่างภาษาคนที่อยู่กันคนละประเทศแบบนั้นก็ได้นะคะมันก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับเงื่อนไขข้อตกลงอะไรที่ดีๆที่โดดเด่นแล้วช่วยให้การงานของคุณอ่ะมันมีโอกาสดีๆเข้ามามันก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนในอีกแง่นึงมันก็จะมีลักษณะของการงานที่ทำอะไรต้องทำแบบวินวินสักหน่อยนะคะเพราะว่าดาวเสาร์กับราหูเขาเป็นดาวคู่มิตรกันเขามาหลบอยู่หลังลัคนาของคุณเนี่ยมันก็หมายความว่ามีพันธมิตรที่พร้อมจะให้การช่วยเหลือพร้อมจะเป็นลมใต้ปีกพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องตอบแทนเขาให้มันสมน้ำสมเนื้อด้วยมันจะมีลักษณะของเงื่อนไขข้อตกลงบางอย่างที่มีการคุยกันนอกรอบมีเรื่องของข้อตกลงที่คุยกันนอกรอบรู้กันเฉพาะคุณมันจะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ถ้าวินวินกันทั้งสองฝ่ายเป็นที่พอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของผลประโยชน์ที่มันจะได้ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาอย่างโดดเด่นดีทีเดียวแล้วมันจะไหลเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะคะ เพียงแต่ในอีกลักษณะหนึ่งเราก็ต้องคอยใส่ใจต้องคอยดูแลไว้ด้วยเพราะว่าการที่มีดาวคู่มิตรไปหลบอยู่หลังลัคนาเนี่ย อีกจุดหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือมีคนจ้องคอยจะแทงข้างหลังของเราอยู่แล้วเป็นคนที่เราไม่ได้นึกถึงด้วยอาจจะเป็นคนที่ให้ความสนิทคุ้นเคยเป็นคนที่ให้ความไว้ใจก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นศัตรูของเราอย่างจริงจัง ก็จะมีแบบนั้นเข้ามาด้วยเหมือนกันดังนั้นในเรื่องของการทำงานต่างๆก็ลองดูกันสักหน่อยนะคะเวลาทำอะไรก็เน้นความรอบคอบระมัดระวังไว้ก่อนเพราะว่าบางครั้งบางคนเนี่ยเขาจ้องรอโอกาสอยู่เหมือนกันรอจะปาดหน้าเค้กรอให้เราพลาดอยู่ก็จะมีเรื่องประเภทนั้นที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ และในอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังมากๆก็จะเป็นเรื่องของมิจฉาชีพที่เข้ามาตีซีตีสนิทเข้ามาให้ผลประโยชน์เข้ามาเสนอผลประโยชน์ที่มันดูแล้วเวอร์วังอลังการดูแล้วถูกจริตตรงจริตตรงใจกับเรา จะเป็นในเรื่องของ romance scam จะเป็นในเรื่องของ ลาภทรัพย์เป็นในเรื่องของการลงทุนต่างๆที่มันดูแล้วให้ผลตอบแทนเวอร์วังอลังการเกินกว่าที่การลงทุนปกติจะให้ได้อันนี้พึงระวังไว้ก่อนนะคะแล้วก็คนที่มาด้วยความกลัวด้วยเหมือนกัน ผลักความกลัวมาให้เราทำให้เราต้องทำตามเขามันก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันดังนั้นช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยระวังในเรื่องของมิจฉาชีพไปบ้างนะคะ ในส่วนของโชคลาภช่วงเดือนตุลาคมดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมาให้โชคใหญ่จริงๆนะคะมาเป็นมหาอุดอยู่ในภพปุตตะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยมันก็จะทำให้คุณมีโชคมากขึ้นแต่โดยมากแล้วโชคในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันมาจากเรื่องของการงานกับเรื่องของการที่มีผู้ใหญ่นำมาให้นะคะถ้าจะมีลาภลอยก็จะเป็นลาภลอยในเรื่องของการงานกับลาภลอยในเรื่องของการที่ผู้ใหญ่เขาให้มา ไม่ว่าจะเป็นให้มาเปล่าๆเลยก็ได้หรือเป็นเรื่องของการที่คุณไปทำบางสิ่งบางอย่างให้ผู้ใหญ่ไปช่วยงานไปติดต่อการงานอะไรให้ไปทำในลักษณะที่เขาไม่สะดวกที่จะทำแล้วเขาให้มาเป็นค่าขนมให้มาเป็นสินน้ำใจอะไรแบบนี้มันก็จะมีแบบนั้นเข้ามาด้วยนะคะในช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการติดต่อการงาน มีโชคในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายอะไรที่อยากทำมันก็จะได้ทำนะคะในช่วงเดือนตุลาเนี่ย อะไรที่อยากจะริเริ่มอยากจะต่อยอดอยากจะลงมือทำช่วงเดือนตุลามันจะมีช่องทางมีลู่ทางเข้ามา มีคนให้ความช่วยเหลือมีคนให้การสนับสนุนมีคนที่เรียกว่าเปิดโอกาสให้คุณได้อย่างเต็มที่ได้ทำตามที่คุณต้องการเลยนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็ให้พึงระวังไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะของคุณยังไปโคจรอยู่ในภพวินาศอยู่มันก็ยังมีเกณฑ์ของการที่เป็นทุกขลาภอยู่เหมือนกันนะคะได้มาแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เก็บไม่อยู่หรือได้มาแล้วก็มีเหตุที่จะต้องแบบใช้จ่ายออกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการลงทุนมีเหตุในเรื่องของเศรษฐกิจที่มันยังมีความผันผวนอยู่มากจะต้องไปใส่ใจต้องไปดูแลในจุดนั้นหรือเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในความดูแลของคุณไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นลูกน้องเป็นทีมงานเป็นลูกหลานที่จะต้องไปคอยดูแลต้องไปคอยให้ความใส่ใจมันก็ยังมีเกณฑ์แบบนั้นอยู่นะคะดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เบาๆสักนิดหนึ่งเล่นขำๆเพื่อความสนุกสนานไปก่อนดีกว่า ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดคนที่ดูแลเกื้อกูลกันอยู่ในช่วงนี้นั่นแหละค่ะ ส่วนอุบัติเหตุกับเรื่องที่ต้องระวังช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวของอุบัติเหตุด้วยนะคะโคจรไปอยู่ในภพมรณะเกือบจะตลอดทั้งเดือนเลยก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของรถราการเดินทางในเรื่องของอุบัติเหตุจากความใจร้อนจากความรีบร้อนเผลอเลอเผลอสติช่วงนี้ระมัดระวังกันไว้หน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถขับราเป็นเรื่องของการใช้ยวดยานพาหนะก็ดีเป็นเรื่องของการเดินเหินลุกนั่งก็ดีช่วงนี้พึงระวังเอาไว้ก่อน แล้วก็ในเรื่องของ งานของท่านใดที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆช่วงนี้เรามาระวังไว้หน่อยนะคะหรือท่านใดที่ทำงานอยู่ในสถานที่ที่มันมีความเสี่ยงสูงมีความไม่มั่นคงสูงอันนี้ก็ให้ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยให้มากๆด้วยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของบนท้องถนนสักนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดวิวาทะบนท้องถนนได้ง่ายนะคะรวมถึงมีโอกาสเกิดเรื่องตกตกใจบนท้องถนนได้ง่ายด้วยแล้วก็อยากให้ดูในเรื่องของระบบไฟ เรื่องของไฟเรื่องของไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอันนี้ดูกันไว้หน่อยนะคะเน้นเรื่องของความปลอดภัยกันไว้สักหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากฝนฟ้าคะนองนะคะลมฝนพายุแล้วก็สัตว์มีพิษต่างๆช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ช่วงเดือนตุลาคมก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเองกับญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดให้ดีสักหน่อยนะคะในส่วนของตัวคุณเองน่ะมันเป็นเรื่องของความคิดที่อาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะมีเรื่องให้ทำเยอะก็ใส่ใจตรงจุดนี้ไว้บ้างระวังเรื่องของความเครียดสะสมเอาไว้บ้างพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของภูมิคุ้มกันให้ดีอย่าให้ภูมิตกมันจะมีปัญหาในระยะยาวหรืออาจจะทำให้กลายเป็นโรคเรื้อรังในภายหลังได้นะคะก็ระวังเรื่องของการติดเชื้อ โรคที่มันมากับลมกับฝนเป็นโรคติดเชื้อโรคติดต่อตามฤดูกาลอันนี้ดูแลกันสักหน่อยแล้วก็พวกทางเดินหายใจหลอดลมลำคอไซนัสอันเนี้ยระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของกล้ามเนื้อข้อต่อไขข้อกระดูกอันนี้ก็ดูกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดเลือดตกยางออกหรือมีโอกาสบาดเจ็บถึงกระดูกถึงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อพวกนี้ได้นะคะและท่านใดไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดเป็นคนใกล้ชิดที่มีโรคประจำตัวอยู่ช่วงนี้ก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งระวังในเรื่องของอาการที่มันผิดไปจากปกตินะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเหมือนกันที่จะต้องดูแลรักษาตัวมีโอกาสที่จะเกิดอาการเจ็บป่วยกระทันหันเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมเป็นต้นไปนะคะดาวศุกร์ดาวของความรักความสัมพันธ์จะโคจรมาเล็งลัคนาของคุณมันก็จะทำให้มีเกณฑ์ดีขึ้นมีบรรยากาศที่ดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วอันนี้จะมีเกณฑ์ดีนะคะช่วงนี้ก็พยายามสร้างบรรยากาศที่มันรื่นรมน่าอยู่ในบ้านไว้บ้างนะคะมีอะไรก็อารุ่มอร่วยกันบ้างพูดคุยกันให้เยอะสักหน่อยมีไอเดียอะไรก็ปรึกษากันให้มากสักหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถือว่ามีเกณฑ์ดี แต่มันยังดีไม่สุดมันยังมีเรื่องที่อาจจะคุยกันแล้วเข้าใจกันไปคนละเรื่องกันอยู่เนื่องจากดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิตัวจริงของคุณช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยไปโคจรอยู่ในภพมรณะสักเกือบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะมันก็จะทำให้มีเกณฑ์ของการสื่อสารที่อาจจะคุยกันแล้วเข้าใจกันไปคนละเรื่องสื่อสารแล้วเข้าใจผิดกันมันจะมีเกณฑ์แบบนั้นอยู่เพราะว่าดาวพุธเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของคำพูดคำจา ช่วงเดือนตุลาคมก็เน้นไว้สักหน่อยนะคะ ตรงจุดนี้ แล้วบรรยากาศในบ้านมันก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น เพราะว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันมีลักษณะของคนที่บ้านเขาก็จะมาสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของไอเดียในเรื่องของความคิดความอ่านในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะผลักดันมาให้น้ำหนักมาให้เหตุผลจะสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็จะต่อยอดในเรื่องของการงานกันได้เรียกว่าเป็นเดือนที่บรรยากาศต่างๆในบ้านอ่ะมันจะมีความเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นคุยกันได้มากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะยังต้องระวังไว้สักนิดนึงในเรื่องของโทนในเรื่องของอารมณ์ที่มันมีโอกาสที่พูดผิดแล้วชีวิตเปลี่ยนได้นะคะเป็นช่วงที่วินาทีนึงดีๆกันอยู่แต่พูดผิดไปคำเดียวก็กลายเป็นระเบิดลงทะเลาะกันใหญ่โตในบ้านมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ดังนั้นก็ระวังตรงจุดนี้ไปบ้างนะคะ ส่วนคนโสดช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเรื่องของความรักมันก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ เวลาที่มีดาวศุกร์มาเล็งลัคนาแบบนี้มันจะมาช่วยส่งเสริมเสน่ห์ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ทำให้มีคนอยากรู้จักมีคนอยากมาพูดคุยกับเราเพิ่มเติมมากขึ้นทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้พบปะพบเจอผู้คนเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเจอคนที่ถูกโฉลกเข้ามาคุยด้วยง่ายมากขึ้นด้วย เพียงแต่ในเรื่องของการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับใครช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะมันยังต้องอาศัยการดูลึกๆดูยาวๆด้วยเพราะว่ายังเป็นช่วงที่ถ้าตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยมันจะไปเจอคนที่ไม่ตรงปกในระยะยาวได้ง่ายนะคะช่วงเดือนตุลาคมมันยังมีโอกาสเจอความรักประเภทฉาบฉวยได้อยู่ง่ายด้วยนะคะดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็ต้องดูกันลึกๆดูให้ละเอียดหน่อยดูเลยไปถึงครอบครัวดูเลยไปถึงตระกูลเขาด้วยเลยก็จะดีนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนตุลาคมมันยังมีเกณฑ์ของการที่จะไปเจอคนที่โสดไม่จริงหรือไปเจอคนที่เก่งไม่จริงคนที่ดีแต่พูดได้ง่ายนะคะดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็ดูกันให้ลึกๆกันสักนิดหนึ่งก็จะดีแล้วก็เรื่องของความรักในช่วงเดือนตุลาคมมันจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของความรักทางไกลหรือความรักกับคนต่างชาติต่างภาษามันจะดีในเรื่องของการที่ปรึกษากันได้พูดคุยกันได้ในเรื่องของการที่จะเป็นคู่คิดคู่คุยเป็นคนช่วยกันออกความคิดออกไอเดียออกความเห็นกันนะคะแต่ถ้าจะลงลึกในรายละเอียดจริงๆเนี่ยอันเนี้ย ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าที่ควรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่สำหรับคนราศีมีนเนี่ยถือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่มันดีขึ้นโดดเด่นมากขึ้นมีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นมีผู้ใหญ่เจ้านายที่สามารถมาให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนให้กับคุณได้นะคะการงานอะไรที่มันพักไปชะลอตัวไปพักโครงการไปช่วงเดือนตุลาก็จะได้เริ่มเอากลับมาทำใหม่เอากลับมาผลักดันต่อยอดใหม่แล้วก็จะมีทิศทางของการงานที่มีความชัดเจนแน่นอนรู้แล้วว่าจะไปในทิศทางไหนยังไงเป็นจุดเริ่มต้นของการปูพื้นช่วงปลายปีนี้เลยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีไอเดียอะไรอยู่อยากจะทำสิ่งไหนช่วงเดือนตุลาก็จะมีเกณฑ์ดีจะได้ทำในสิ่งนั้นนะคะมันจะมีคนเข้ามาผลักดันมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือมีคนเข้ามาเปิดช่องทางเปิดลู่ทางให้ เรียกว่ามีโอกาสเด็ดๆในเรื่องของการงานเนี่ยเพียบเลยในช่วงเดือนตุลานะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานมันก็อาจจะยังไม่ได้โตเร็ว ไม่ได้โตไว ยังมีความไม่คล่องตัวในบางเรื่องบางจังหวะ ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง แต่อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านทำทุกอย่างด้วยความมีสติรอบคอบระมัดระวังในทุกการดำเนินงานในทุกการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ สมปรารถนาในทุกสิ่งที่ริเริ่มและลงมือทำนะคะ บุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ